สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Toyota kluger นะคะเครื่องยนต์ 3,000 V6 เกียร์ออโต้ปี 2002 ค่ะ ภายในนะคะ รถสีดำนะคะ ภายในก็สีดำอีกต่างหากแนวสปอร์ตนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ กระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ เป็นรถที่น่าใช้หรูหรามากๆเลยนะคะ เครื่องรางขับดีขับมันมากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายขับดีขับมันนะคะ คันนี้เลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ สวยค่ะ รถสีดำนะคะ สีเดิมเลยนะคะไอได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ หลักหลังคาด้านบนด้วยนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota kluger เครื่องยนต์ 3,000 V6 เกียร์ออโต้ปี 02 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ